สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยหลังข่าวทางช่อง เอ็ม บี ที ภาคกลางนะครับวันนี้เราพบกันเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่กับผมภาคภูมิพนภักดีครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้ทางดิจิทัลทีวีกดหมายเลข สิบเอ็ด อีกหนึ่งช่องทางการรับชมครับผ่านทางเพจ Facebook Live Live เอ็ม บี ที ภาคกลางนะครับท่านใดที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ก็สามารถกล่าวทักทายร่วมพูดคุยแสดงความคิดเห็นเข้ามาร่วมกันได้นะครับ คุณผู้ชมครับรายการของเราในวันนี้ครับจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของโครงการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตซึ่งครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สิบของจังหวัดกาญจนบุรีที่จะจัดขึ้นแล้วโดยโครงการนี้จัดขึ้นทั่วประเทศเลยครับ โดยในวันนี้ครับผมได้รับเกียรติจากท่านนายแพทย์ธีรพจน์ฟักน้อยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการวันนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ท่านครับวันนี้ก็ถือว่าจะมาพูดคุยเกี่ยวกับโครงการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งถือว่าจัดเป็นครั้งที่สิบแล้ว จังหวัดกาญจนบุรีของเรานั้นมีการเตรียมความพร้อมอะไรยังไงเกี่ยวกับโครงการนี้บ้างครับท่าน
ครับในเรื่องของการจัดเตรียมความพร้อมในการจัดโครงการ
ครับ
เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาต
ครับ
นะครับหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า Walk Run Bike Fighting Stroke นะครับ
อืมครับ
ก็เป็นในการเตรียมโครงการนะครับเพื่อที่จังหวัดกาญจนบุรีของเราเนี่ยมีผู้สมัครอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าคน
อืมครับ
ซึ่งเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยเรามีสมัครแค่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนเท่านั้นเองนะครับซึ่งปีนี้จะเป็นปีที่เราอยากจะ ทำบันทึกสถิติโลกนะครับโดยการที่จะให้ผู้สมัครทั่วประเทศเนี่ยมากกว่า หนึ่งล้านคน
อืม
นะครับเพื่อบันทึกเป็นสถิติโลกเฉลิมพระเกียรติให้แก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
ครับก็ถือว่าจาก หนึ่งพัน กว่าคนกลายเป็น หนึ่งหมื่น กว่าคนในพื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรีที่เดียวเรียกว่าเป็นหลักสิบเท่าเลยนะครับ
ใช่ครับ เป็น หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าคนเกือบสองหมื่น
อืมอืม
เลยครับ
ครับก็จากพันเป็นหลักหมื่นเลยแล้วทั่วประเทศก็ตั้งเป้าให้เกินหนึ่งล้านคน
ใช่ครับ หนึ่งล้านคนใช่ครับ
ครับพูดถึงประวัติความเป็นมารวมถึงวัตถุประสงค์ของโครงการนี้หน่อยว่าเราเล่าเล่าหน่อยครับว่ารายละเอียดเป็นยังไงครับ
โครงการนี้เป็นโครงการที่จัดขึ้นโดยคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับร่วมกับภาคีเครือข่ายเพื่อที่จะรณรงค์ให้ประชาชน
ครับ ครับ
หันมาออกกิจกรรมในการออกกำลังกาย
ครับ
เพื่อป้องกันโรคหลอดเลือดสมองนะครับโดยที่มีการจัดโครงการเป็นกิจกรรมเชิงรุกนะครับมีการจัด มีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ครับ
ซึ่งท่านทรงเป็นดั่งแสงนำใจนะครับ และทรงเป็นแบบอย่างแก่ประชาชนชาวไทย ในการดูแลรักษาสุขภาพและการออกกำลังกาย
ครับ
เพื่อสร้างความตระหนักนะครับ ให้ความรู้โรคหลอดเลือดสมองแก่ประชาชนในพื้นที่ ตลอดจนรณรงค์เชิญชวนชาวไทยทุกคนนะครับ มาออกกำลังกายเพื่อดูแลสุขภาพให้ห่างไกลจากโรคสโตรกครับผม
ครับ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆ ที่ว่าเพื่อเป็นการเสริมสร้างสุขภาพด้วยการเดินด้วยการวิ่งด้วยการปั่น
ใช่ครับ
ทั้งมีจักรยานด้วยใช่ไหมครับก็เพื่อเป็นการป้องกันโรคหลอดเลือดสมองรวมถึงโรคต่างๆที่จะตามมาอย่างเช่นสโตรกก็ตอนนี้ถือว่าคนเป็นกันหลายคนเลยทีเดียวใช่ไหมครับ
ครับผม ถือว่าแนวโน้มของโรคสโตรกในประเทศไทยในปัจจุบันเนี่ยยังมีแนวโน้มที่เพิ่มสูงขึ้น
ครับ
นะครับ ซึ่งปกติในเรื่องของการดูแลสุขภาพของคนไทยเนี่ยใช้คำว่ายังมาโรงพยาบาลรัฐเป็นส่วนมาก
ครับ
ฉะนั้นการเน้นที่การป้องกันนะครับ แล้วก็ไม่ให้เกิดโรคดีกว่าที่จะมารักษา เพราะเมื่อเป็นโรคหลอดเลือดสมองปุ๊บทำให้เกิดความสูญเสียนะครับอาจจะเกิดความพิการทางร่างกาย
ครับ
และก็ทำให้สูญเสียความสามารถในการดำรงชีวิตประจำวันครับ
ครับ เรียกว่าผลการดำเนินการที่ผ่านมาตั้งแต่ปีก่อนๆ ครั้งอื่นก่อนที่จะมาเป็นถึงครั้งที่สิบในครั้งนี้ มีผลการดำเนินการเป็นยังไงบ้างครับท่าน
เราได้มีการดำเนินโครงการนะครับ The Walk Run Bike Fighting Stroke นะครับ หรือว่าเดินวิ่งปั่นเนี่ยตั้งแต่ปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ โดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเรามีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวนทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด คน
ครับ
นะครับ แล้วก็ในส่วนปีถัดมาก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเรามีผู้เข้าร่วมสมัครทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด คนนะครับ และในปีนี้นะครับเรามีผู้จำนวนผู้สมัครยอดรวมทั้งประเทศนะครับจำนวน
ครับ
หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง คนนะครับ โดยมียอดของชาวจังหวัดกาญจนบุรีทั้งหมดจำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าสิบสอง คนครับผม
ครับ แล้วจัดโครงการถือว่าทั้งในระดับหมู่บ้านชุมชนตำบลอำเภอตามความเหมาะสมเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะว่าปีนี้เราจะมีการจัดสามารถวิ่งได้ทุกอำเภอเลย
อืม
นะครับ โดยถ้าเกิดเป็นที่อำเภอเมืองนะครับ เราจะมีสนามกลางก็คือที่หน้าศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ครับ
ส่วนในอีก สิบสอง อำเภอที่เหลือเนี่ยก็สามารถติดตามนะครับ ได้ว่าเขามีการจัด setting สนามวิ่งที่ไหนนะครับ ซึ่งจะมีการประกาศต่อไปนะครับ
ครับ ก็เชื่อได้ว่าผู้คนก็จะมาเข้าร่วมกันอย่างคับคั่งเลยทีเดียว
ใช่ครับ
งานนี้จัดขึ้นเมื่อไหร่ครับท่าน
จัดขึ้นวันที่ สอง พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มตั้งแต่เวลาตีห้าเป็นต้นไป
ครับ
นะครับ ก็ขอเชิญชวนมาร่วมกันออกกำลังกายนะครับ เพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในการที่จะป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง
ครับ
นะครับ แต่ว่าในเรื่องของการออกกำลังกายก็ ไม่ใช่เป็นทั้งหมดนะครับต้องดูแลสุขภาพด้านอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารการกินนะครับการพักผ่อนที่เพียงพอ
ครับ ครับ
นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้โรคหลอดเลือดสมองเนี่ยในชาวไทยเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับมาช่วยกันออกกำลังกายแล้วก็ลดสถิติของการเป็นโรคหลอดเลือดสมองเพื่อเฉลิมพระเกียรติให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
ครับ ครับ แล้วโครงการนี้เองพี่น้องประชาชนเขาเข้ามามีส่วนร่วมกับโครงการยังไงบ้างครับท่าน
พี่น้องประชาชนก็มีส่วนร่วมตั้งแต่ที่อันดับแรกเลยก็คือเข้ามาร่วมสมัครกันเยอะๆนะครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยเรามีการที่ไม่จำกัดนะครับไม่จำกัดจำนวนในการผู้เข้ามารับสมัครนะครับและที่สำคัญเลยโครงการที่มาของปีนี้ก็คือไม่มีการหารายได้นะครับจากค่าสมัครเลย
ครับ อืม ครับ
นะครับเสื้อจะมีแจกให้กับประชาชนเนี่ยจำนวน สี่แสน ตัวนะครับจนกว่าจะหมดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่สมัครเกิน
โอ้ ครับ
สี่แสน ไปแล้วเนื่องจากยอดตอนนี้ของเราเนี่ย หนึ่งล้านหกแสน
อืม
ก็สามารถที่จะใส่เสื้อเหลืองที่มีตราสัญลักษณ์นะครับหรือเสื้อเหลืองทั่วไปก็ได้ที่เข้ามาร่วมกิจกรรมก็คือมาร่วมวิ่งด้วยกันนะครับเพื่อที่จะทำให้สุขภาพของทุกคนแข็งแรงครับ
ครับ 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 โครงการนี้อยากจะให้ท่านพูดถึงรายละเอียดสักนิดหนึ่งว่าสามารถช่วยป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง สโตรก รวมถึงสัญญาณเสี่ยงโรคอัมพฤกษ์อัมพาตได้อย่างไรบ้างครับท่าน
คือสาเหตุของโรคหลอดเลือดสมองนะครับมันเกิดจากการที่เราเนี่ยไม่ได้ออกกำลังกาย
ครับ
นะครับทำให้มีการสะสมนะครับในเรื่องของไขมันในเลือดสูง
อืม
นะครับบางท่านก็จะกลายเป็นโรค เอ็น ซี ดี หรือว่าโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงต่างๆ
ครับ
ซึ่งก็จะเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้ประชาชนทุกคนเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดโรคหลอดเลือดสมองตามมาได้
ครับ
ฉะนั้นในการที่เรามาร่วมกัน Walk Run Bike นะครับหรือว่าเดินวิ่งปั่นเนี่ยก็จะสามารถทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นนะครับลดการสะสมของไขมันเข้าไปสู่หลอดเลือดและก็ทำให้ความเสี่ยงในการที่จะเป็นโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยลดน้อยลงครับผม
ครับ ครับ แล้วโรคอื่นๆล่ะครับ อย่างพวก สโตรก หรืออัมพฤกษ์อัมพาตที่อาจจะเกิดขึ้นได้ภายหลัง อันเนี้ยเราคิดว่าเราจะมีส่วนในการป้องกันโรคนี้ได้อย่างไรบ้าง นอกจากการออกกำลังกาย
คืออย่างที่ได้นำเรียนไปเบื้องต้นนะครับก็คือว่านอกจากการออกกำลังกายแล้วสิ่งสำคัญเลยที่มีผลมากๆก็คือการดูแลสุขภาพโดยเฉพาะเรื่องของการรับประทานอาหาร
ครับ อืม
นะครับควรรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครบห้าหมู่นะครับแต่ส่วนมากปัจจุบันคนไทยเนี่ยจะมีสังคมที่เร่งรีบมากขึ้น
ใช่ครับ
ฉะนั้นอาหารที่เป็นในเรื่องของฟาสต์ฟู้ดอาหารที่มีใช้การทอดนะครับใช้การที่มีเกี่ยวกับทำให้คอเลสเตอรอลในเลือดสูงนะครับไขมันในเลือดสูงก็จะทำให้เกิดภาวะเสี่ยงนะครับต่อการมีโรคประจำตัวเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานนะครับโรคความดันโลหิตสูงหรือว่าในส่วนของโรคหัวใจก็ได้ซึ่งสาเหตุที่เกิดก็คือจากการที่เราไม่ได้ออกกำลังกายแล้วก็รับประทานอาหารที่ไม่ถูกสุขลักษณะครับผม
ครับ เรียกได้ว่าก็เป็นภัยใกล้ตัว แล้วก็เรียกว่าอันตรายถึงชีวิตเลยทีเดียวนะครับโรคนี้
ใช่
โรคหลอดเลือดสมอง มันมีสัญญาณเตือนไหมครับท่านว่าเราจะเป็นโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยมันจะมีสัญญาณอะไรที่ส่งเข้ามาถึงร่างกายของเรา
คืออันดับแรกเลยเราต้องสำรวจก่อนว่าตัวเรามีภาวะเสี่ยงอะไรบ้างนะครับหลักๆก็คือถ้าเกิดเรามีภาวะที่มี
ครับ ครับ
โรคอ้วนนะครับ
ครับ
มีค่าดัชนีมวลกายเนี่ยมากกว่า สามสิบ
ครับ
นะครับก็ถือว่ามีสัญญาณอันตรายนะครับมีโรคประจำตัวไม่ว่าจะเป็นโรคความดันโลหิตสูงนะครับโรคเบาหวานไขมันในเลือดสูงนะครับแล้วก็มีปัจจัยเสี่ยงเช่น ไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะครับแล้วก็มีการดื่มสุราหรือว่าสูบบุหรี่เป็นประจำนะครับต่างๆเหล่านี้ก็จะมีในส่วนของความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดโรคหลอดเลือดสมองได้อาการนำที่จะทำให้ทุกคนต้องมาโรงพยาบาลนะครับท่านจะได้สังเกตตัวเองได้อันดับแรกเลยก็อาจจะมีในเรื่องของการอ่อนแรง
ครับ
นะครับของแขนหรือขาซีกใดซีกหนึ่งนะครับมีอาการของเอ่อปากปากเบี้ยวนะครับมุมปากตกนะครับแล้วก็
ครับ
ทำให้ในเรื่องของอาจจะมีน้ำไหลย้อยออกตรงมุมปากได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของการพูดไม่ชัด
ครับ ครับ
นะครับพูดไม่ชัดก็คือเมื่อเราไม่สามารถควบคุมได้เนี่ยเราก็จะพูดออกมาไม่ชัดนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องการมองเห็นได้นะครับแล้วก็อาจจะมีอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรงเฉียบพลันฉะนั้นถ้ามีอาการดังกล่าวนะครับก็แนะนำให้รีบมาพบหมอที่โรงพยาบาลโดยด่วนถ้าท่านมาทันภายในเวลาที่กำหนดเนี่ยก็จะทำให้สามารถได้รับยาที่มีประสิทธิภาพนะครับซึ่งอาจจะทำให้ภาวะโรคหลอดเลือดสมองท่านดีขึ้นกว่าที่ถ้าเกิดเรามาช้า
ครับ ครับ เชื่อว่าโรคนี้เท่าที่ได้ยินมาก็เรื่องเวลาเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ถ้าหากรีบมาพบแพทย์ได้ไวเนี่ยก็จะทำให้อาการนั้นบรรเทาทุเลาลง แต่ถ้ามาพบช้านี่ก็อาจจะหนักได้เลยใช่ไหมครับท่านแล้วก็แก้ไขไม่ได้ด้วยนะสำหรับเรื่องนี้
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อันนี้ก็คือเกี่ยวกับความรู้เรื่องโรคหลอดเลือดสมองรวมถึงโรคต่างๆ ก็ท่านได้ให้ความรู้อย่างครบถ้วนเลยทีเดียว เรากลับมาเรื่องของกิจกรรมกันสักนิดหนึ่งนะครับ ว่ากิจกรรมนี้ทางสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยเชื่อว่าไม่ได้ทำในในพื้นที่ในองค์กรเดียวเท่านั้น เรียกว่าต้องมีการบูรณาการร่วมกันกับหลายหน่วยงานแน่นอน เรามีการบูรณาการกับหน่วยงานใดบ้างครับท่าน
เรามีการบูรณาการร่วมกับหลายภาคีเครือข่ายมากๆเลยนะครับโดยภาคีเครือข่ายหลักก็คือเป็นกระทรวงมหาดไทย
ครับ ครับ
นะครับซึ่งนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านก็จะมีในเรื่องของข้อสั่งการว่าอยากให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยมาร่วมออกกำลังกายกันเยอะๆนะครับแล้วก็มาร่วมในการสร้างประวัติศาสตร์ กิจกรรมในการที่จะให้มีผู้มาร่วมวิ่งให้เป็นบันทึกสถิติโลก
ครับ
นะครับก็จะมีการที่ท่านได้รวบรวมนะครับมวลชนทุกอำเภอ
ครับ
มาร่วมกิจกรรมนะครับแล้วก็มีภาคีเครือข่ายต่างๆในการที่มาช่วยดูแลความสงบเรียบร้อยนะครับและความที่กิจกรรมในการจัดงานให้เป็นไปได้ด้วยปกติครับผม
ครับ ให้พูดหน่อยว่าที่เมื่อกี้ท่านเกริ่นมาว่าจัดในหลายอำเภอมากๆเลย มันมีอำเภออะไรบ้างนะครับท่านในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี
อำเภอ เรามีจังหวัดอำเภอเมืองอันดับแรกเลยนะครับซึ่งจัดที่ศาลากลางนะครับส่วนที่อำเภออีกสิบสองอำเภอเนี่ยอำเภอถัดไปเป็นอำเภอไซโยกนะครับเราจัดหน้าที่ว่าการอำเภอไซโยกนะครับอำเภอบ่อพลอยก็จัดหน้าที่ว่าการอำเภอบ่อพลอย
ครับ ครับ ครับ
อำเภอที่สี่เป็นอำเภอศรีสวัสดิ์ก็จัดที่เขื่อนศรีนครินทร์เลยนะครับได้วิ่งรอบเขื่อนเลย
ครับ วิวสวยมากแน่นอน
นะบรรยากาศน่าจะดีมากนะครับแล้วก็ที่ท่ามะกานะครับจัดหน้าที่ว่าการอำเภอท่ามะกานะครับส่วนที่ท่าม่วงเนี่ยจัดที่สวนลุกชาติเฉลิมพระเกียรติรเก้านะครับที่เทศบาลตำบลท่าม่วง
ครับ ครับ
นะครับอำเภอทองผาภูมิจัดที่เขื่อนวชิราลงกรณ์
ครับ
นะครับหลายๆอำเภอที่อยู่ใกล้เขื่อนเนี่ยน่าอิจฉานะครับจะได้วิ่งในบรรยากาศที่ดีมากๆนะครับแล้วก็พอบรรยากาศดีสุขภาพก็ดีไปด้วยนะครับส่วนที่อำเภอสังขะก็จัดหน้าที่ว่าการอำเภอสังขะเลยนะครับอำเภอพนมทวนอำเภอเหล่าขวัญด่านมะขามเตี้ยหนองปือและห้วยกระเจ้า
อืม ใช่ ใช่ครับ ครับ
อำเภอที่กล่าวมาทั้งหมดจัดหน้าที่ว่าการอำเภอทั้งทั้งหมดเลยครับผม
อืมตอนนี้เนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าคน แล้วก็ยัง ยังคงเปิดรับอยู่
ยังสามารถสมัครได้นะครับสามารถมาร่วมได้ผมเชื่อว่าของกาญจนบุรีเนี่ยเกิน
ครับ
สองหมื่น แน่นอน
อืม อีกพันเดียวถึงแน่นอนอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เกินแน่นอนใช่ไหมครับท่านอืม
เกินแน่นอนครับผม
ก็แล้ว แล้วแบบเนี้ยมันมีกี่ระยะครับ เชื่อว่าคงไม่ได้มีแค่ระยะเดียวหรอก สำหรับประชาชนมีแบ่งเพศ แบ่งอายุ แบ่งอะไรไหมครับท่าน
ส่วนมากจะเป็นการจัดสองระยะนะครับจะมีระยะแรกคือ
ครับ
สามจุดแปดกิโลเมตร
สามจุดแปดกิโลเมตรครับ
นะครับ สามจุดแปด กิโลเมตรก็คือออกจุดเริ่มต้นแล้วก็เส้นชัยเนี่ยเราอยู่ที่ศาลากลางถ้าเป็นที่อำเภอเมืองนะครับอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีเลยระยะทาง
ครับ
สามจุดแปด กิโลเมตรเนี่ยเราจะมีจุดกลับตัวอยู่ที่สี่แยกชุกโดน
ครับ
นะครับส่วนระยะทางอีกหนึ่งระยะคือ สิบ กิโลเมตรเนี่ยเราจะมีจุดกลับตัวอยู่ที่ยูเทิร์นตลาดนัด เจ เจ
อืม
ก็ถ้ามีการสะดวกลงระยะไหนก็สามารถร่วมกิจกรรมได้ทั้งสองระยะครับขึ้นอยู่กับความฟิตของร่างกาย
ครับ อา
นะครับ
นี่แหละ พูดถึงเรื่องของความฟิตเกี่ยวกับสภาพอากาศช่วงนี้ ถ้าเผื่อร้อนขึ้นมาหลายท่านอาจจะเป็นกังวลว่าแบบ เออ โอ๊ย ไปแล้วอาจจะเป็นลมไหม หรือแบบ เออ เป็นห่วงสุขภาพร่างกาย เรามีการเตรียมความพร้อมเรื่องการดูแลอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนยังไงบ้างครับท่าน
เรามีการจัดเตรียมทีมนะครับสาธารณสุขนะครับระบบการแพทย์ฉุกเฉิน
ครับ ครับ
นะครับวางไว้ตลอดระยะการวิ่ง
อืม
นะครับแต่ที่สำคัญนอกจากการที่เรามีการเตรียมทีมแพทย์นะครับทีมสหวิชาชีพในการดูแลแล้วสิ่งสำคัญเลยนะครับผู้ที่มาวิ่งจะต้องพยายาม warm up ร่างกาย
อืม
นะครับคือว่าถ้าเกิดว่าเรามาร่วมวิ่งกันแค่วันแรกวันเดียวเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการหักโหมซึ่งร่างกายจะยังไม่คุ้นชิน
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราได้ดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่องเช่นตั้งแต่วันนี้ก่อนจะถึงวันวิ่งเนี่ยเราได้มีการ warm up แล้วก็ฝึกซ้อมการวิ่งสักระยะหนึ่งเนี่ยเชื่อว่าร่างกายจะมีการปรับตัวและทำให้ลดอันตรายที่จะเกิดจากการวิ่งในวันงานได้ครับ
ใช่ ครับ ก็ถือว่าต้องมีการซักซ้อมมีการปรับสภาพร่างกายให้เข้าก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เพราะวิ่งกัน สามจุดแปด กิโลเมตร หรือว่าระยะ สิบ กิโลเมตรเนี่ยก็บางท่านที่อาจจะไม่ค่อยได้ออกกำลังกายมาก่อนก็อาจจะเป็นกังวลได้ แต่ว่าไม่ต้องกังวลไป
ใช่ครับ
เพราะว่ามีระบบการแพทย์รับรอง มีรถฉุกเฉิน ใช่ไหมครับ รถพยาบาลด้วย
ใช่ครับ
รวมถึงพวกสุขาอนามัยก็เตรียมความพร้อมไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับท่าน
ใช่ครับมีการเตรียมในเรื่องของจุดให้น้ำนะครับมีในเรื่องของทีมแพทย์ที่อยู่ตามจุดต่างๆ
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ในเรื่องของวันงานก็เชื่อว่าถ้ามีการ ดูทุกจุดเนี่ยก็จะสามารถป้องกันอันตรายที่เกิดจากการวิ่งได้นะครับ แต่สิ่งสำคัญที่อยากจะรณรงค์ก็คือการเตรียมความพร้อมของร่างกายให้สมบูรณ์นะครับ เพื่อที่ในวันงานที่เราจัดกิจกรรมกัน ท่านก็จะได้มาร่วมกิจกรรมอย่างมีความสุขครับ
ครับวันที่ สอง พฤศจิกายนนี้แล้วใกล้แล้วก็เตรียมความพร้อมให้ดี ท่านใดที่ยังคงสนใจก็ยังสมัครได้ที่ที่ว่าการอำเภอในทุกพื้นที่เลยใช่ไหมครับในจังหวัดกาญจนบุรี
ใช่ครับ ใช่ครับ
สิบ กว่าอำเภอก็ไปกันได้ทุกที่ ใครอยากไปชมวิวสวยๆที่เขื่อนก็สามารถทำได้ด้วยใช่ไหมครับ
ได้เลยครับ
อยากฝากให้ท่านเชิญชวนพี่น้องประชาชนหน่อยครับว่าจะมาเข้าร่วมโครงการดีๆแบบนี้ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครั้งนี้ครั้งที่ สิบ แล้วครับ
ครับ ก็ขอเชิญชวนประชาชนนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ ทุกภาคส่วนของชาวจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยมาร่วมกิจกรรมโครงการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ สิบ เฉลิมพระเกียรตินะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาครบ หก รอบ วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อร่วมแสดงความจงรักภักดี เฉลิมพระเกียรติแก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อทะลุเป้าหมายนะครับในการทำสถิติโลกนะครับ
ครับ
จำนวน หนึ่ง ล้านคนนะครับ การจัดกิจกรรมต่างๆ ก็อย่างที่นำเรียนไปว่าจะสามารถไปร่วมกิจกรรมได้ทุกที่เลยตามความเหมาะสมและความสะดวกของประชาชนในพื้นที่นะครับ โดยก็จะทำให้กิจกรรมดังกล่าวเนี่ยทำให้สุขภาพของทุกคนแข็งแรงนะครับ
ครับ
ดังคำกล่าวที่ว่าประเทศจะแข็งแรงได้ ต้องเริ่มจากประชาชนทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง ซึ่งจะส่งผลให้สมองดีนะครับ ตามการหัวข้อรณรงค์ในปีนี้ก็คือคนไทยสมองดีหรือว่า Healthy Thai Healthy Brain
โอ้โห
ครับผม
Healthy Thai Healthy Brain ด้วย
ใช่ครับ
นะครับ นอกจากโครงการนี้เรายังมีกิจกรรมอื่นๆหรือโครงการอื่นๆที่ทางสสจกาญจนบุรีเนี่ยเตรียมการจัดทำเพื่อพี่น้องประชาชนอีกไหมครับท่าน
ก็จะมีการที่ก่อนวันวิ่งนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมเนี้ยเราจะมีการจัดกิจกรรมโครงการรณรงค์ส่งเสริมให้ความรู้แก่ประชาชนนะครับ
ครับ
ในเรื่องของการป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง ฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านประชาชนท่านใดที่สะดวกสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้นะครับ ณ โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา
ครับก็โรงพยาบาลของพหลก็เตรียมพื้นที่ไว้รองรับท่านใดที่สนใจรับจำกัดจำนวนไหมครับท่าน
นะครับ ไม่จำกัดเลยครับ มาได้เลยครับ
อ๋อท่านใดสนใจมาได้พาญาติพาพี่พาน้องลูกหลานมาได้หมดเลย
ใช่ครับ ใน
ครับ
ในวันงานก็จะมีกิจกรรมที่ส่งเสริมการให้ความรู้นะครับ แล้วก็มีกิจกรรมที่ นำสามารถกลับไปปรับใช้เพื่อป้องกันดูแลสุขภาพตัวเองในการดูแลร่างกายไม่ให้เข้าสู่ภาวะเป็นหลอดเลือดสมองหรือว่าสโตรกนะครับเพื่อที่จะทำให้สามารถกลับไปดูแลญาติพี่น้องที่เรารักให้ห่างไกลจากโรคสโตรกได้เลยครับ
ครับ ครับนี่ก็คือกิจกรรมดีๆทั้ง ส่วนหลักและส่วนย่อยมีการกิจกรรมที่ให้ความรู้ก่อนล่วงหน้าด้วย แล้วก็กิจกรรมอื่นๆ รวมถึงกิจกรรมหลักก็คือการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ สิบ วันนี้อยากจะพูดคุยอีกสักนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของโครงการไปแล้ว ก็จะต้องมีเรื่องของสุขภาพกันบ้าง ช่วงนี้เข้าใกล้หน้าหนาวเต็มที ทางสสจเนี่ยมีอะไรแนะนำพี่น้องประชาชนบ้างไหมครับว่าเราจะดูแลตัวเองอย่างไรเมื่อเปลี่ยนอากาศปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมปรับเปลี่ยนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนเนี่ยเราจะดูแลตัวเองไงบ้างได้บ้างครับ
ที่ดีที่สุดเลยก็คือการดูแลสุขภาพร่างกายให้สมบูรณ์
ครับ
แข็งแรงนะครับ ฉะนั้นการออกกำลังกายเนี่ยเป็นกิจกรรมที่จะส่งเสริมให้ภูมิต้านทานในร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นแล้วก็ไม่เจ็บป่วยได้ง่าย ฉะนั้นนอกจากการออกกำลังกายนะครับ ก็คือการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์
ครับ
ครบ ห้า หมู่นะครับ หลีกเลี่ยงอาหารที่เป็นลักษณะของอาหารฟาสต์ฟู้ดนะครับ
ครับ
และที่สำคัญเลยก็คือการพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอนะครับ อย่างน้อยวันละ หกถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน
ครับ
ถ้าเกิดสามารถทำได้ทั้ง สาม ปัจจัยนะครับ การออกกำลังกาย การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และก็การพักผ่อนให้เพียงพอ
ครับ
ก็จะทำให้สุขภาพร่างกายของทุกท่านสมบูรณ์แข็งแรง และทำให้มีภูมิต้านทานที่ดี ก็จะทำให้ห่างไกลจากโรคภัยต่างๆครับ
ครับก็อย่างที่ท่านบอกเมื่อกี้ว่าประเทศจะแข็งแรงได้ต้องเริ่มจากประชากรในประเทศนั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงก่อนซึ่งก็จะส่งผลให้สมองดีด้วยตามหัวข้อที่รณรงค์กันในปีนี้ก็คือคนไทยสมองดี Healthy Thai Healthy Brain ใช่ไหมครับท่าน
ใช่เลยครับผม
ครับก็ก่อนจะทิ้งท้ายรายการวันนี้เชิญชวนพี่น้องประชาชนอีกสักครั้งหนึ่งงานจะจัดขึ้นวันไหนสถานที่ไหนอีกครั้งหนึ่งครับท่าน
ครับ ก็ในโครงการนะครับ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตจะจัดในวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เริ่มตั้งแต่เวลาตีห้าเป็นต้นไปนะครับ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกคนมาร่วมกิจกรรมนะครับ เพื่อเฉลิมพระเกียรติให้เกิน หนึ่ง ล้านคนเพื่อบันทึกเป็นสถิติโลก และที่สำคัญที่สุดก็คือการที่ได้มาซึ่งสุขภาพร่างกายของประชาชนชาวไทยทุกคนแข็งแรง เมื่อเรามีสุขภาพแข็งแรงเราก็จะสามารถนำความรู้และก็สุขภาพที่แข็งแรงมาพัฒนาประเทศได้ครับ
ครับ สักนิดหนึ่งจบได้ดีมากเลยเมื่อกี้พอผมคิดได้ว่าเมื่อกี้ท่านบอกว่าเกือบ สองพัน คนแล้วที่บริเวณในเมืองอย่างเดียวในเมืองกาญเนี่ยนะ เรื่องที่จอดรถผมคิดว่าผมเองก็อาจจะต้องไปด้วย
ครับ
เรามีการเตรียมความพร้อมเรื่องสถานที่เนี่ยถ้าคนไปเยอะๆรถจะไปจอดตรงไหนเราเตรียมความพร้อมเรื่องนี้บ้างไหมครับท่าน
เราเอ่อนี่ของการที่สถานที่จอดรถนะครับตอนนี้ก็เลยได้มีการประชุม
อืม ครับ
นะครับ ก็คือหารือกับภาคีเครือข่าย แล้วก็ในส่วนของเอ่อสถานีตำรวจนะครับ ท่านผู้กำกับเพื่อที่จะในเรื่องของการจราจรนะครับ
ครับ
แล้วก็เตรียมพื้นที่จอดรถไว้ให้เพียงพอ ในส่วนของการที่จะจัดพื้นที่เดี๋ยวเราจะมีการนำเรียนอีกทีหนึ่งครับ
ครับได้ครับก็ติดตามการประชาสัมพันธ์ได้จากแฟนเพจมีใช่ครับทางเพจ
ใช่ครับ
Facebook ของสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีเนาะ
ได้เลยครับ
ฝากแจ้งพี่น้องประชาชนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องการเตรียมความพร้อมในวันงาน เราต้องเตรียมอะไรไปบ้างเตรียมตัวเตรียมใจยังไงบ้างครับอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะเราไปวิ่งวันนั้นครับ
สิ่งสำคัญเลยอย่างเดียวเลยนะครับก็คือในเรื่องของเสื้อ
ครับ
นะครับขอให้ทุกท่านใส่เสื้อเหลืองนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อที่เป็นเสื้อวิ่งแบบที่ผมใส่อยู่
อืม สวยมากเลย
นะครับในเป็นเสื้อวิ่งของโครงการแล้วก็อาจจะมีเรื่องของเสื้อเหลืองที่เป็นมีตาสัญลักษณ์
ครับ
นะครับหรือว่าถ้าเกิดท่านใดไม่มีจริงสามารถใช้เสื้อเหลืองปกติทั่วไปได้
อืม
ส่วนอุปกรณ์อื่นๆผมใช้คำว่าแล้วแต่บุคคลเลย
แล้วแต่สะดวก
นะครับเพราะว่าถ้าเกิดท่านเป็นนักวิ่งที่เป็นสายวิ่งจริงอุปกรณ์เขาเพียบพร้อมมาก
ครับ อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างผมเนี่ยเป็นนักวิ่งมือสมัครเล่นนะครับก็จะมีในเรื่องของเสื้อนะครับกางเกงจะเป็นขาสั้นหรือขายาวก็ได้แต่ถ้าเกิดแล้วแต่สะดวกแล้วก็รองเท้าวิ่ง
ครับ แล้วแต่สะดวก ครับ
นะครับแต่สิ่งสำคัญมากกว่านั้นก็คือการเตรียมตัวคือการ warm up
อืม
นะครับการเตรียมความพร้อมอยากจะให้มาร่วมงานนะครับตั้งแต่สักก่อนเวลาสักเล็กน้อย
ครับ
เพื่อท่านจะได้มีโอกาสที่จะ warm up ร่างกายเพิ่มความอบอุ่นให้ร่างกายก่อนที่จะวิ่ง
เพราะเขาจะมีการ warm up ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ปกติผมไปทุกปีก็จะมีการแบบแอโรบิกสักนิดนึงขยับเขยื้อนร่างกายช่วงตีสี่กว่าๆนี่แหละจะเริ่มกันแล้วพอตีห้าก็ปล่อยตัววิ่งพร้อมกันประมาณนี้
อ่าใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ อยากให้มาก่อนเวลาสมมติมาตีสี่เนี่ยเขาก็จะมีผู้ที่นำทำกิจกรรม
อืม
ในการ warm up ร่างกาย
ครับ
นะครับเพราะทางการแพทย์เนี่ยเราจะไม่สามารถอยู่ดีๆไปออกกำลังกายได้เลยเนี่ยคืออันตราย
ใช่ๆใช่ครับ
แทนที่จะได้สุขภาพกับอาจจะเกิดอันตรายต่อสุขภาพได้
อืม
ฉะนั้นถ้าเกิดเรามาร่วมกันก่อนและร่วมกัน warm up ร่างกายให้เตรียมความพร้อมที่จะออกกำลังกายก็จะทำให้การวิ่งที่จะเกิดขึ้นตอนเวลาตีห้าเนี่ยมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ
ครับเอาละครับท่านใดที่สนใจ ตีห้าออกวิ่งเราไปก่อนสักเล็กน้อยไป warm up ร่างกายกันก่อนนะครับในวันที่สองพฤศจิกายนนี้
ใช่ครับ
วันที่เท่าไหร่นะยี่สิบเก้า สามสิบก็จะมีการ
กิจกรรม
ให้ความรู้ก่อนด้วย
ให้ความรู้ครับ
ท่านใดสนใจก็ไปได้ที่โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนานะครับวันนี้ข้อมูลครบถ้วนมากเลยครับท่านครับขอขอบพระคุณมากนะครับสำหรับท่านนายแพทย์
ครับ
ธีรพจน์ฟักน้อยนะครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการวันนี้ครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยครับ
ครับ ขอบคุณครับ
วันนี้หมดเวลาของรายการคุยหลังข่าวแล้วครับผมและท่านนายแพทย์พร้อมด้วยทีมข่าว เอ็ม พี ที ภาคกลางขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ